วันนี้มาเริ่มกันที่กิจกรรมเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าร่วมโครงการเครือข่ายเยาวชนเชียงใหม่ไม่ทนโกง ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ มีนาคมที่สวนพฤกษศาสตร์ทวีชนอำเภอดอยสะเก็ด ที่สวนพฤกษศาสตร์ทวีชนอำเภอดอยสะเก็ดนายศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเครือข่ายเยาวชนเชียงใหม่ไม่ทนโกง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์บงกฎสุทัศน์ณอยุธยาผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทได้กล่าวรายงานของการจัดงานสำหรับโครงการดังกล่าวนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมปลูกจิตสำนึกสร้างรากฐานความซื่อสัตย์กล้านิยมต่อต้านการทุจริตเพื่อสร้างเครือข่ายชมรมจิตพอเพียงต้านทุจริตสร้างจิตสำนึกเฝ้าระวังการทุจริตจับตามองและแจ้งเบาะแส เพื่อจะให้เยาวชนได้ร่วมในโครงการสามารถผลิตสื่ออิเล็กทรอนิกส์ใช้สื่อออนไลน์ในการรณรงค์ป้องกันการทุจริตและการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โดยการจัดกิจกรรมเตื้อนี้มีสถาบันการศึกษาที่เข้าร่วมกว่าเก้าแห่งด้วยกันมีทั้งระดับอุดมศึกษาระดับโรงเรียนนะครับ การจัดกิจกรรมดังกล่าวก็จะมีทั้งภาควิชาการและกิจกรรมเวทีสร้างสรรค์ของเยาวชนเชียงใหม่ตลอดจนการประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์เพื่อรณรงค์ต่อต้านการทุจริตในสังคมไทยซึ่งก็มีผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายนะครับทั้งนักวิชาการนักวิชาชีพเข้ามาร่วมตัดสินโครงการดังกล่าวนี้ตัวครับ